แล้วตะโกนใส่ผมต่อหน้าทุกๆคน และเสียงเข้ามาในไมค์ ทำไมจะต้องหนูอีกแล้วหนูทำไมจะต้องหนูคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่นอย่างเงี้ยคุณคิดว่า ความรู้สึกของผมจะเป็นอย่างไร
กลายเป็นดราม่าที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากมายในโซเชียลเมื่อบอสณวัฒน์ได้ขึ้นไปอวยพรวันเกิดของชาล็อตออสตินบนเวทีที่มีแฟนๆมาร่วมงานวันเกิดเป็นจำนวนมากซึ่งคำอวยพรของบอสณวัฒน์ก็ทำเอาคนที่อยู่ในฮอลล์นั้นอึ้งไปตามๆกันครับจนหลายคนสงสัยว่าทำไมบอสถึงพูดออกมาเตือนชาล็อตในวันเกิดกลางที่สาธารณะแบบนั้นทำไมถึงไม่มีการเตือนกันหลังไมค์สุดท้ายกลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลเลยแหละครับโดยจุดเริ่มต้นของดราม่าในครั้งนี้เริ่มในงานกีฬาสีของ Grand Sport Day 2025 ครับที่มีสาวๆจากเวทีมิสแกรนด์มาร่วมเล่นกีฬาสีกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีแฟนๆมาร่วมเชียร์นางงามของตัวเองกันแบบติดขอบเวทีชาล็อตออสตินครับได้ลงแข่งกีฬาแชร์บอลครับในระหว่างที่มีการแข่งขันนั้นได้มีการเกิดจังหวะแย่งลูกบอลกันและแน่นอนว่าจังหวะนั้นชาล็อตเองก็ได้ชนเพื่อนนางงามอีกคนหนึ่งก็คือพลอยอมองดีนกลาเซ่มิสยูนิเวิร์สปทุมธานี 2025 ก่อนที่จะถูกชาวเน็ตนั้นจับตามองสีหน้าแววตาของชาล็อตในขณะนั้นว่ามีอาการไม่พอใจหรือเปล่าครับซึ่งแน่นอนว่าประเด็นนี้ก็กลายเป็นที่ถูกพูดถึงและก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายในโซเชียลหลังจากนั้นครับในช่วงค่ำก็ได้มีการจัดงานวันเกิดให้กับชาล็อตออสตินโดยบอสณวัฒน์ได้มีการขึ้นมาพูดอวยพรนะครับในงานวันเกิดของชาล็อตและก็มีการเตือนสติไปพร้อมๆกันโดยบอกนะครับบอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานมากขึ้นแต่การที่จะประสบความสำเร็จในการทำงานนั้นจะสำเร็จได้ต้องมีสติและก็สมาธิและต้องมีความเป็น professional มากขึ้นเช่นเดียวกันเส้นทางในวงการบันเทิงมีหลายองค์ประกอบมากมายที่จะทำให้คนคนหนึ่งไปต่อได้ไกลแสนไกลจนกลายเป็นอาชีพทั้งชีวิตถ้าคนคนนั้นเข้าใจศิลปะ royalty แล้วก็ความเคารพซึ่งกันและกันขอให้ชาล็อตปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปขอให้มีความเป็น professional ขอให้เชื่อฟังผมในฐานะหัวหน้าสังกัดและการที่เราจะใช้งานชาล็อตเยอะเพราะว่าเราปั้นชาล็อตดังเพราะฉะนั้นอยากให้ชาล็อตถนอมน้ำใจในการพูดจากับทีมงานและผู้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้เพราะทุกคนหวังดีและอยากให้ชาล็อตเติบโตนอกจากนี้ทางด้านของบอสณวัฒน์ก็ยังบอกต่อนะครับบอกว่าชาล็อตต้องไม่ลืมวันที่เริ่มต้นไม่มีใครแต่มีเราเป็นคนแรกจนมีหลายๆคนมากมายทั้งโลกถ้ามีคนอื่นแล้วจะลืมเราไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่อยู่บนโลกของ entertainment ขอให้ปรับปรุงตัวแล้วก็เปลี่ยนแปลงและขอให้ชีวิตดีขึ้นครับจากคำพูดของบอสณวัฒน์นะครับทำให้เกิดดราม่าเกิดขึ้นโดยมองว่าทำไมต้องขึ้นไปพูดแบบนั้นในวันเกิดมาอวยพรวันเกิดหรือว่ามาด่ากันไม่สมควรพูดแบบนี้จนกระทั่งครับล่าสุดเนี่ยทางด้านของบอสณวัฒน์เองก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดขายของครับโดยบางช่วงบางตอนของการไลฟ์เนี่ยครับก็ได้มีการพูดถึงเหตุผลที่ต้องออกมาเตือนชาล็อตออกสื่อแบบนั้นนะครับบอกว่าบางอย่างคนเรามันเริ่มลืมตัวมันก็ต้องเตือนกันเพราะว่าเราเตือนหลังบ้านส่วนตัวหลายครั้งแล้วแต่สิ่งที่ประจักษ์ก็คือวันเสาร์เล่นกีฬาไปแล้วไปกระแทกกับคนอื่นเขา แล้วก็มีสีหน้าที่ไม่ดี และผมให้ออกมาช่วยยืนขายของเพียง 5 นาทีเท่านั้น ไม่ยอมเดินออกมา บอสณวัฒน์เล่าต่อนะครับบอกว่าผมเดินเข้าไปพร้อมกับถือไมค์ไมค์อยู่ในมือผม ผมเดินเข้าไปเคาะสิ่งที่น้องพูดออกมาดังมาก คนในฮอได้ยินหมด ลูกน้องผมได้ยินหมดก็คือทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนู คนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช้คนอื่น พร้อมกับบอกต่อนะครับบอกว่านี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันรุนแรงกับผม ให้ไปถามใครก็ได้เลย ทั้งคนในฮอลล์แล้วก็คนหลังเวที บอสเล่าต่อนะครับบอกว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าน้องจะพูดแบบนี้ ในเมื่อเราขอแรงแค่ไปยืนเคาน์เตอร์ขายของ ก็ทำงานเพื่อบริษัท ยืนแค่ 5 นาทีมันไม่ได้เลยหรอ ใครเรียกก็ไม่ยอมออกมา พร้อมบอกต่อนะครับบอกว่าต้องให้ผมออกไปเรียก ลุกขึ้นเดินหน้าหงิก แล้วก็ตะโกนใส่ผมต่อหน้าทุกๆคน และเสียงดังเข้ามาในไมค์คุณคิดว่าความรู้สึกของผมจะเป็นอย่างไร แล้วก็บอกต่อนะครับบอกว่าถ้าใครเป็นแฟนคลับที่แท้จริง ลองใช้สมองคิดสิ นอกจากเล่นกีฬาแล้วหน้าเหวี่ยงแบบนั้น มันเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรมี มันเสีย character แล้วก็มาพูดกับผมแบบนี้อีก และพูดจาเหวี่ยงแบบนี้ทำได้ไง บอสบอกต่อนะครับบอกว่าซึ่งเขาจะเหวี่ยงมากมายก่ายกองกับลูกน้องผม มันเป็นความลับผมไม่เคยเล่าให้ฟัง ตอนเย็นเวลามาร้องเพลงคนรอให้เงินเขาก็ยืนอยู่ คือถ้าเราไม่รับ เราก็สวัสดีแล้วก็บอกเขาดีๆ ไม่ใช่ไม่รับแล้วก็โบกไล่ บอสเล่าต่อนะครับบอกว่าซึ่งเราเป็นผู้บริหารก็นั่งดูอยู่ แล้วเราก็รู้สึกอาย ผู้ใหญ่เขาถามว่าเป็นอะไร ผมก็บอกว่าเป็นแบบนี้ แล้วพออยากจะรับมีไมค์อยู่ในมือก็พูดไปเรื่อย ดราม่าเยอะแยะ หนูไม่อยากโน่นไม่อยากนั่น พูดทำไม แล้วก็บอกต่อบอกว่าจะรับหรือไม่รับก็พูดกับเขาดีๆ พอลงไปรับได้สักพักหนึ่งประมาณ 10 นาที คนถอยมากลางเวที แล้วก็พูดใส่ไมค์บอกว่าเงินก็ไม่อยากได้ละ พูดทำไม แล้วก็บอสเนี่ยเล่าต่อเนี่ยก็บอกว่าพูดเหมือนศิลปินไม่เคยถูกค่ายสั่งสอน มันตลก มันเยอะไป และศิลปินที่ดีต้องทำตามคิว blocking คือให้ร้อง 2 เพลงก็ต้องจบที่ 2 เพลง จะพูดอะไรเราก็ไม่ว่า แต่อย่าพูดในลักษณะแบบนี้พูดประชดประชัน พูดไปเรื่อย แล้วก็บอกต่อเนี่ยก็บอกว่าแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ เธอไม่จบ เธอร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ไปเรื่อยอีกท่อน 2 ท่อน ซึ่งมันร้องไม่ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์ ถ้าเขาฟ้องเนี่ย2-3 แสน ก็ต้องจ่ายเองนะ อย่าลืมเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย ซึ่งศิลปินค่ายอื่นเขาไม่ทำกัน นอกจากนี้ครับทางด้านของบอสณวัฒน์ก็ได้มีการพูดทิ้งท้ายบอกว่าทำไมต้องพูดตรงนั้น เพราะว่าการแสดงของเขาทั้งวันเสาร์มันแสดงผ่านสาธารณะ แล้วถ้าเราไม่ action ผ่านสาธารณะ ก็ดูเหมือนว่าเราไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพฤติกรรมแบบนี้ และมันจะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นไหม
แต่บางอย่างเนี่ยคนเรามันเริ่มลืมตัวมันก็ต้องเตือนกันเพราะว่าเราเตือนกันหลังบ้านแล้วส่วนตัวหลายครั้ง นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ประจักษ์คือวันเสาร์เห็นได้ชัดเจนถึงการเล่นกีฬาแล้วไปกระแทกคนอื่นเขาแล้วทำสีหน้าที่ไม่ดีแล้วผมให้ออกมาช่วยยืนขายของนะครับเพียงแค่5 นาทีและไม่ยอมออกมาผมเดินเข้าไปพร้อมถือไมค์ ไมค์อยู่ในมือผมผมเรียกตลอดเดินเข้าไปเคาะสิ่งที่น้องพูดออกมาดังมากและ ดังเข้ามาในไมค์ทำให้คนในฮอได้ยินหมดลูกน้องผมได้ยินหมดคือ ทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนูคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่ามันรุนแรงกับผมคุณไปถามคนในฮอลล์ได้ว่าเขาได้ยินไหม คุณไปถามเจ้าหน้าที่ลูกน้องผมได้ยินไหม ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังๆน้องพูดกับผมแบบนี้ในเมื่อเราบอกขอแรงแค่ไปยืนที่เคาน์เตอร์ขายของก็ทำงานเพื่อบริษัทยืนแค่5 นาทีมันไม่ได้เลยเหรอ ใครไปเรียกก็ไม่ยอมออกมาต้องให้ผมเดินไปเรียกด้วยตัวเองแล้วผมก็ถือไมค์ไปด้วย นะฮะลุกขึ้นเดินหน้าหงิกแล้วตะโกนใส่ผมต่อหน้าทุกๆคน และเสียงเข้ามาในไมค์ ทำไมจะต้องหนูอีกแล้วหนูทำไมจะต้องหนูคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่นอย่างเงี้ยคุณคิดว่า ความรู้สึกของผมจะเป็นอย่างไร ถ้าใครเป็นแฟนคลับที่แท้จริงลองใช้สมองในการคิดสิ นอกจากเล่นกีฬาแล้วอะนะฮะหน้าเหวี่ยงแบบนั้นซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรมีมันเสีย character แล้วมาพูดกับผมแบบนี้อีกผ่านการใส่ไมค์และออกอากาศ ต่อหน้า ศิลปินคนอื่นซึ่งอยู่ในห้อง แล้วพูดจาเหวี่ยงแบบนี้ มันทำได้ยังไง นะฮะผมเป็นใคร นะฮะซึ่งเขาจะเหวี่ยงมากมายก่ายกองกับลูกน้องผมเนี่ยมันเป็นความลับผมก็ไม่ได้เล่าให้ฟังตอนเย็นเวลาร้องเพลง คนก็ให้ตังค์เขาไม่ยืนรออยู่ คือถ้าเราไม่รับอ่ะเราก็สวัสดีเขาดีๆแล้วก็ไม่รับอย่างนี้ นะฮะไม่ใช่แบบ ไม่รับแล้วโบกไปอย่างเงี้ย ซึ่ง เราเป็นผู้บริหารนั่งอยู่เรารู้สึกอายอ่ะแล้วผมนั่งอยู่กับพี่ตุ๊กผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามเป็นอะไรผมก็บอกก็เป็นแบบนี้ พอมาฝั่งนี้ก็เอาอีกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อีก แล้วหลังจากนั้นพอคิดจะรับก็ยังมีไมค์อยู่ก็พูดไปเรื่อยดราม่าเยอะแยะหนูไม่อยากแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่พูดทำไมจะรับก็รับไม่รับก็พูดกับเขาดีๆลงไปรับได้พักหนึ่งพอรับได้พักหนึ่งประมาณสัก10 คน กระโดดขึ้นมาถอยขึ้นมากลางเวทีเงินก็ไม่อยากได้ละ พูดอะไรอ่ะ พูดแบบนี้พูดทำไม พูดเหมือนแบบศิลปินไม่เคยถูกค่ายสั่งสอนน่ะ มันตลกมันเยอะไป แล้วศิลปินที่ดีต้องทำคิวตามที่เรา blocking คือเราให้ร้อง2 เพลงก็จบที่2 เพลงจะพูดอะไรเราก็ไม่ได้ว่าแต่พูดในลักษณะอย่าพูดแบบนี้อย่าพูดประชดประชันอย่าพูดแบบไปเรื่อยไปเปื่อยแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือหลังจากจบ2 เพลงแล้วเธอไม่จบ เธอร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์มาอีกท่อนหรือ2 ท่อน ซึ่งมันร้องไม่ได้พี่แวนต้องวิ่งรอบมันร้องไม่ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์ ถ้าเขาฟ้อง 2-3 แสนน้องก็ต้องจ่ายเองนะ อย่าลืมเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย คือมันไม่มีใครทำแบบนี้ เข้าใจไหมศิลปินค่ายอื่นเขาก็ไม่ทำกันเช่นจะร้องเพลงนี้เพลงนี้เราไปขอลิขสิทธิ์ไว้แล้วจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก็ร้องก็จบ ก็จะทำเองก็คิดเองก็ไปเอง มันไม่ไหวไงเข้าใจไหมทำไมถึงต้องพูดตรงนั้นเพราะว่าการแสดงของเขาทั้งวันวันเสาร์มันแสดงผ่านสาธารณะแล้วถ้าเราไม่ action ผ่านสาธารณะดูเหมือนเราเนี่ยไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพฤติกรรมแบบนี้และมันจะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นไหม แล้วคนอื่นจะคิดอย่างไรว่าทำไมทำแบบนี้เรายังยอมรับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจไปกดตะกร้า